เนี่ย
วันนี้นะคะ
เวลาหนึ่งเองมองหา
เราพาทุกท่านมาชมตลาดนัดโนนไทยนะคะ
ว่าจะซื้อมั่ง
อันนี้เราเจอเมนูจาวตาลแล้วนะ
มองหาอะไรก็ขายทุกวัน
เอาเวลาถามก็บอกไม่มี
คะ
วันนั้นไม่มี
เขายังงั้นเด็กเลยไม่ขึ้นเข้ามาเลยเมื่อกี้เองก็มองหาเห็นแต่มันตามมันวาง
เดี๋ยวเราเอาจาวตาลดีกว่า โอ้เยอะมากๆเลย
เราไม่มีวันเดียวแค่นั้นแหละ
เอาหนึ่งนี่จ้ะ
จ้ะ
อันนี้ลาบอะไรคะน่ะลาบป่าเนี่ย
ลาบป่าค่ะ
อ๋อลาบป่าไม่จ่ายตังค์ก่อนเอาหนึ่งถุง อันนี้เราซื้อจาวตาลก่อนหนึ่งถุงนะคะ
เสียใจด้วย เมื่อกี้เองมองหาจัง
ถุงละ 30 บาทนี่จ้ะ
ซื้อใหม่ก็ได้ดอกเบี้ยขายอยู่
ไม่มีตังค์นะแต่ทีนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หาเสียนจริงๆนะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันต่อดีกว่านะคะทุกคน เมื่อสักครู่นี้แม่บอกว่าแม่จะฝากซื้อ เอ้ยแม่ จะกินอะไรนะ แม่อยากกิน เห็ดนางฟ้า โอ้โห ผึ้งก็มี แต่วันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะผึ้ง ผักมีแต่น่ากินน่ากินในไส้กรอกมีสตรอเบอรี่ <laughs> อันนี้มี โอ้วันนี้ไม่มีกากหมู อันนี้หมู นี่เดี๋ยวเราจะมาชมก่อนว่าเราจะซื้ออะไรดีนะคะ อุ้ยกุ้งทอดก็น่ากิน ค่ะ วันนี้เราจะซื้ออะไรดี เดี๋ยวไปชมก่อน วันนี้ไม่มีตังค์ด้วยแหละ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมมานะคะ ก็ซื้อได้นิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อน อ๋อมีขนมหวาน มะขามเทศ โอ้ฝักใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย มะขามเทศเพชรโนนไทย มาชมขนมหวานดีกว่า มีอะไรบ้าง
เอาไหนเรื่องเลยค่ะ
จ้า เอาละช่อง เดี๋ยวหนึ่งถุง แหม่ม แหม่ม แล้วก็ยาย แหม่มยาย แม่ อันนั้นมีลูกเล็กๆเหมือนกันไหมคะ
มีค่ะ
อันนู้นมีไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อมีคือข้างล่างโอเค แม่ ยาย แหม่ม แล้วก็ อันนี้ฟักทองเหรอคะ ฟักทองหนึ่ง นะจ๊ะ ฟักทองหนึ่ง แล้วก็ อันนี้อะไรคะ บัวลอยเหรอคะ
บัวลอยไม่ใส่ไข่ค่ะ
อ๋อบัวลอย
นี่คองแคงก็มีนะคะ
บัวลอยไม่ใส่ไข่ โอ้ อันนี้คองแคง
ค่ะ
อันนี้บัวลอยใส่ไข่
ใส่ไข่
บัวลอยใส่ไข่หวาน อันนั้นเราซื้อกี่ถุงแล้วจ๊ะ สามแล้วเนาะสี่
สี่แล้วค่ะ
สี่ อันนี้โอนได้ไหมคะ โอนเงินได้ โอเค จ้ะ บัวลอย บัวลอยหนึ่งถุงเท่าไหร่คะ บัวลอย
20ค่ะ
20บัวลอย
ค่ะ
นี่ แล้วก็ ไอบัวลอยอีกหนึ่งถุง
20จ้า20
อันนี้คองแคลง อันนี้คองแคงเหรอจ๊ะ
ค่ะทองแกง10 บาทค่ะ
คองแคง10 บาท อันนี้ เดี๋ยวเอาบัวลอยหนึ่งถุงกับ
กับอะไรคะ
ฟักทองแยกไปอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ
ทอง
ใช่ค่ะ อันนั้นชุดหนึ่งแล้ว โอเค แล้วก็อันนั้นเหลือมันมีอะไรบ้างนะ
นี่มีลอดช่องไทยสองลอดช่องสิงคโปร์หนึ่งค่ะ
แล้วช่องไทยสองสิงคโปร์หนึ่ง
ค่ะ อันนี้บัวลอยสองถุงบัวลอยไข่
บัวลอยสองถุง แล้วก็ ฟักทองมันไหมจ๊ะอันนี้อร่อยเลยเนาะเอาฟักทองอีกอันหนึ่งโอเค
ค่ะ ฟักทองใส่กับไหนคะหรือว่าแยก
รวม ใส่ด้วยกันกับพวกอะไรนะบัวลอย ใช่ เอาแค่นี้อะจ้ะ เป็นเงินเท่าไหร่คะ
7 8 9
น่ากินมากๆเลย
เป็น110 บาทค่ะ
110 บาทเนาะจ้ะเดี๋ยวแบมโอนอ่ะเดี๋ยวโอนเอาขนมหวานอะไรจ๊ะเดี๋ยวจะถามยายว่ายายจะเลือกอะไร มีบัวลอยไข่หวาน มีบัวลอยเอาที่ยายชอบนะ จะได้ซื้อไปถูกใจเนาะมีบัวลอยไข่หวาน แล้วก็มีลอดช่องไทย แต่ไม่มีแตงไทยนะแม่มีแต่ลอดช่องเฉยๆ แล้วก็มีบวชฟักทอง แล้วก็มีบัวลอยไข่หวานบอกแล้วเนาะบัวลอยไข่หวานลอดช่องสิงคโปร์ ลอดช่องไทย แล้วก็มีบวชฟักทอง แล้วก็มีคลองแคลง อ๋อเอาบวชฟักทองนะ จ้ะแล้วก็ อ่า เออเขาไม่ให้กินเยอะดอก เพราะว่าหมอบอก <laughs> ไอ้คองแคงอะไรไม่เอาใช่ไหมแม่จ้ะคองแคงไม่เอาเนาะ คองแคงไม่เอาโอเคแม่เอาบวชฟักทองใช่ไหมคะ บัวลอยไข่หวานไม่เอาใช่ไหมจ๊ะแม่น่ะ โอเค เพราะว่าแม่กินไม่ค่อยไหวเนาะ โอเคจ้ะ แม่เอาบวชฟักทอง หรือว่าแม่เอาบัวลอยไข่หวาน หรือว่าแม่เอา คองแคงก็มีจ้ะแล้วก็ลอดช่องไทยลอดช่องสิงคโปร์แม่เอาอะไรจะได้เลือกให้ถูก เลือกที่แม่ชอบ ลอดช่องสิงคโปร์ลอดช่องไทยบัวลอยไข่หวาน แล้วก็บวชฟักทอง แล้วก็มีคองแคงจ้ะแล้วก็มีพวกเต้าส่วนอะไรเงี้ยค่ะแม่เอาอะไร อยากกินอะไร อ่ะวันนี้อยากกินลอดช่องสิงคโปร์นะ อ๋อแต่บัวลอยแม่กินไหมล่ะบัวลอย อ่า เอาบัวลอยแล้วแต่ว่าลอดช่องไทยแม่ไม่เอาใช่ไหมจ๊ะ โอเค แล้วช่องสิงคโปร์กับบัวลอยเนาะ โอเค แม่กินได้แม่ก็กินไปเถอะแม่กินได้ไหมล่ะเออ โอเค เลี่ยงไงเลี่ยง <laughs> แค่นี้เลยจ้ะ จ้าจ้าโอเคแค่นี้เด้อเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ก่อน เราเปลี่ยนเมนูนิดนึงนะคะ
เป็น160ค่ะ รวมน้ำส้ม
160 ได้ค่ะเป็น160 บาทโอเคเดี๋ยวพี่สแกนเมื่อสักครู่นี้คุณยายเปลี่ยนเมนูนิดนึงเดี๋ยวเราชำระเงินก่อน160
ค่ะ
บาททั้งหมดนะคะ
ค่ะ 100 ได้ไหมค่ะ
เขาก็จะมีให้สแกนเดี๋ยวเราจะสแกนก่อนนะคะทุกคน
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
30ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะจะจ่ายตังค์แล้ว
อันนี้ใคร
มียัง
ร้านขนมหวานอร่อยมากๆนะคะทุกคนค่ะก็คือร้านนี้นะคะมาซื้อได้เลยนะคะอยู่ที่ตลาดโนนไทยนะคะเดี๋ยวเราไปดูผักให้คุณแม่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูผักให้แม่ก่อนเมื่อกี้แม่สั่งเป็นผัก นางฟ้า อะไรนะไม่ใช่ผักสิเขาเรียกว่า เห็ดนางฟ้านะคะทุกท่านแม่สั่งเป็นเห็ดนางฟ้าเดี๋ยวเราเลือกก่อน นี่มีขนมฝักบัว ค่ะ เห็ดนางฟ้ามีไหมคะ เท่าไหร่จ๊ะอันนี้เหรอคะ เอาหนึ่งถุงค่ะ เห็ดนางฟ้าหนึ่งถุงบรอกโคลี่ขายยังไงจ๊ะ
ที่บรอกโคลีโลเท่าไหร่ ขีดละ8 บาทจ้า
เอาสักสองหัวจ้ะเอาไหนดีอันนู้นนะคะติดกันเนี่ยสองนู่น หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวขอเลือกก่อนอันนี้ค่ะกลมๆนี่ตรงนี้จ้ะ
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตักไหมคะ
จ้ะไม่จ้ะคิดเงินเลยจ้ะ อันนี้เราก็ซื้อผักนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ ได้ค่ะ มีหลายเมนูมากๆนะคะทุกคน เราก็อยู่กันที่ตลาดโนนไทยนะคะแบบก็ซื้อของประมาณนี้เลยนะคะ ตอนแรกว่าจะยังไม่ซื้อแต่ว่าซื้อไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะ เลยไป
65 บาท
65 บาท นี่นะจ๊ะขอบคุณค่ะ65 บาท อึบ ขอบคุณค่ะ ได้จ้าขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปอีกช่องหนึ่งดีกว่านะคะ รู้สึกว่างบจะหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาวันอื่นนะคะวันนี้ก็ ซื้อได้แค่นี้อุ้ยหอม หอมอะไรเอาหอมมะม่วง ไส้กรอก คุณพี่มะม่วงหวานไหมจ๊ะเนี่ย
หวานจ้าโอ้ยไม่เห็นหน้านานเลยคนงาม
วายหนูไปอยู่บ้าน
เนี่ยไม่เห็นหน้านานเลย
แฟนจ้ะอยู่ลาดลี เลย อันนี้น้ำดอกไม้มันเริ่มมาแล้วเหรอคะ
จ้าเริ่มมีละ
โอเค อ่ะหนูไปชิมก่อน เดี๋ยวถ้าหวานก็เดี๋ยวมาซื้อเพิ่มอีกนะคะ
นี่เอา 40ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เออมันจะเลิกจ้ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอานานๆทีมาให้อีกสักลูกเถอะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว 40 บาทบัว
<laughs> แถมอันนี้สม
มีการแถมด้วย
ขอบคุณนะคะ อันนี้สมอะไรคะ
สมบังมดอร่อยหวานดีแกะชิมมันต้องใส่น้ำผึ้ง
แล้วอันนี้ล่ะ ใส่น้ำผึ้งโลเท่าไหร่
เอา นางเอาแกะชิมได้
จ้ะ หนูเอานี้ดีกว่า
เอาใส่น้ำผึ้งเนาะ
เดี๋ยวดูตังก่อนไปให้ยายได้จ้ะนี่หนูขึ้นรถเลยแป๊บเดียว
ใส่ไหมล่ะ แตงโมกันนะ
เอาแตงโม ไม่เอาอันล้วนเด้อดูให้หนูดีๆดา เอาแบบ หวานพอดี
นี่เอา
จ้ะขอบคุณค่ะ เอาไปให้ยายกินก็เข่า
เออใส่แตกแดงดีดอก
นี่ขอบคุณค่ะพอแล้วโอ้ยหนัก
แดงหวานดีใส่แตกแดงเอาตาเอาส้มมานี่เลยนี่มาตั้งอยู่
จ้า <laughs> ตอนนี้เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่ต้องเอาไปเก็บก่อนขอบคุณค่ะ